สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้มาฟังเรื่องเล่าจากครูมัสซีอีกแล้วนะคะ วันนี้ ช่วงสายๆก็มาที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เมื่อคืนค้างที่โรงแรมที่นครศรีธรรมราช แล้วก็ ตอนนี้นะคะมาที่ร้าน Wonder Woods นะคะที่นครศรีธรรมราช ร้านนี้นะคะมีเนื้อที่เยอะมากนะคะ แล้วก็ทุกอย่างครบวงจรหมดเลยครบวงจร <laughs> นะคะทำไมถึงมาที่นี่ได้นะคะ ก็ เพราะบารมีของอาจารย์เอกราชนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังวันหลังนะคะ ก็คือมาดูแลดูแล <laughs> มาขอบารมีนะคะอาจารย์ก็ขอขอพรจากองค์จตุคามรามเทพให้คุณมัสซีนะคะอ่านะคะทีนี้ จะบอกยังไงดีอ่ะคือมาไม่ไม่เคยเจอว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชจะมีสถานที่ที่สวยงามขนาดนี้ <coughs> อาหารมีครบทุกอย่างค่ะ อาหารไทย อาหารต่างประเทศ อาหาร อาหารบ้านๆแบบบ้านเราอ่ะ น้องปลอกก็มี เออเรียกว่ากลวยไก่ย่าง อยากกินอะไรสั่งได้ทุกอย่างค่ะทุกคนนะคะ ทีนี้ เมื่อกี้นะคะ นั่งคุยกับอาจารย์ข้างล่างนะคะ นี่ชั้นบนนะครับ คือจับต้นจนปลายไม่ถูกว่าจะไปตรงไหนก่อน แต่ว่าอาจารย์บอกว่าทุกคนสามารถมาพักผ่อนที่นี่ได้ อย่างเช่นรอจะขึ้นเครื่องบิน อาจจะเหลือเวลาอีกสองชั่วโมงมานั่งที่นี่ ใครที่เข้ามาที่นี่มานั่งทำงานได้ และอาจารย์บอกว่าสำหรับที่นี่แล้วนะคะ พนักงานมีเยอะมากแต่ห้าม ไล่ลูกค้านะคะ ใครไล่ลูกค้าก็คนนั้นก็โดนออกจากงานไป หมายความว่าถ้าใครสมมติว่าเข้ามานั่งสั่งน้ำทานแค่หนึ่งแก้วสามารถอยู่ได้ทั้งวัน หรือไม่สั่งอะไรเลยก็สามารถอยู่ได้นะคะ มาตากแอร์อะไรได้เลยนะคะ สถานที่น่ารักมาก เดี๋ยวคุณมัสซีพาชมสถานที่เล็กน้อยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางต่อนะคะ โอกาสหน้าเนี่ยคุณคุณมัสซีจะมาใหม่นะคะ คุณมัสซีบอกกับพี่เอกราชว่าเดี๋ยวก็มาใหม่วันหลังนะคะ เดี๋ยวมาชมสถานที่กันนะคะ อ่านะคะ นี่คือสถานที่ข้างบนนะคะ โอ้มีห้องหลายห้องมากสำหรับรับแขก นะคะ ก็คือมาแบบงงๆค่ะ มาแบบไม่รู้ เพราะอาจารย์เขาก็ไม่ได้บอก ทำไมคุณมัสซีถึงรู้จักกับอาจารย์เอกราชนะคะ เราเคยทำงานร่วมกันนะคะ ในงานของสายบันเทิงร่วมกันนะคะ ในยุคหลายปีที่แล้ว นี่คือเราถ่ายจาก ผ่านกระจกนะคะ เพราะคุณมัสซีไม่ลงไปข้างล่าง อ่าด้วยเวลาที่มันมีน้อยนะคะ แล้วก็ ร้อนด้วยนะคะข้างล่าง ที่เห็นอยู่ข้างนอกนู้นเห็นไหมคะที่มันเป็นน้ำตกค่ะ เดี๋ยวขยายให้ดูเป็นน้ำตกตรงนั้นนะคะ อ่านะคะ มันเป็นหิน อ่า อาจารย์บอกว่าซื้อภูเขามาหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็เอาหินมาทำน้ำตกข้างนอกเห็นเห็นใช่ไหมคะ อ่า โอเคเลย